มาท่านผู้ชม สิพามาเอาละเมาะครับ ไว้ 2 อาทิตย์แล้วตัดไว้ครับ นี่พายถุงปุ๋ยแล้วครับ นี่ลงไปนี่แหละครับผม ลำน้ำเสียวพะนะ มาตัดได้ 3 อาทิตย์ครับผม อันนี้ย่ามครับ ย่ามใส่อุปกรณ์พะนะ อันนี้กระเป๋าน้อย <laughs> ใส่โทรศัพท์ดอกครับ บ่มีหยังดอก บัดทีนี้ ปะท่านผู้ชม สิพา โอ้ ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชม ทางลงเสียวครับ เพิ่นมาพัฒนาใหม่ มันก็เลยนี่ แถวนี้ตะกี้มีแต่บุ่งหนามครับผม เดี๋ยวนี้แปนเอิดเติด มีแต่สวนหญ้า ปะ สิพาไปชมเบิ่ง พู้น ท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ พู้นเบิ่งแหน่ สวนหญ้าอ้อยต้อยครับผม หญ้าเกิด รอบฝั่งเสียวตะกี้มีแต่พุ่มครับผม หม่องนี้เขาเอิ้นถ้ำบักหุ่มหินสูงพะละ ลำน้ำเสียวครับผม เบิ่งแหน่ หญ้าเกิด งัวควายก็กินอยู่นี่แหละครับผม ปีนี้ค่อนข้างน้ำบกไวครับ เพราะว่าเพิ่นเอาไปทำการเกษตรครับผม มันก็เลยค่อนข้างจะบกไวแน่เนาะครับเนาะ บัดทีนี้สิพาไปเอาปลาอุ้มละมุนี่ครับผม ครับ มาไว้ 3 อาทิตย์แล้วครับผม บัดทีนี้สิพามาเอาครับผม บัดทีนี้มาสู่เทื่อก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้หลายเท่าที่ควร ได้กุ้งได้ซิวพอได้แล้วแลงแล้วงายครับ <laughs> มีแต่ปลาบู่แหละส่วนมาก <laughs> คือมันบ่ค่อยได้มีปลาแนวอื่น นี่พ่อค้าบ่เข้ากับปลาบู่ครับผม นี่จั่งว่าสิพามาเอาครับผม ก่อนสิเอานี่ ผมอยากพอกางมองก่อนเนาะครับเนาะ กางมองมาอ้อมนี่ อ้อมนี่แหละครับผม อ้อมมาก่อนครับ จั่งสิไปได้ ไปท่านผู้ชม สิพาไปกางมองครับผม นี่ บัดทีนี้สิกางแล้วเด้อมองบัดทีนี้ครับผม เอาออกจากคอก่อนครับ สัมภาระ เอาสัมภาระออกก่อนครับผม เอากระเป๋าหน่อย บ่มีหยังหรอกครับ ใส่กับโทรศัพท์เฉยๆ พะนะ <laughs> เอา อันนี้มอง 2 เซน 5 ครับผม นี่ห่อนี่ ห่อนี่ 3 เซนครับผม ห่อนี่ 6 เซนครับ มันเอามากางอ้อมไว้ก่อนครับผม เพราะว่า กันไว้ครับผม หาเทื่อปลามันออกจากละมุไป หาเทื่อมันบ่เข้ากระสัง มันก็สิบ่ได้ปลาเนาะครับเนาะ กันดีกว่าแก้ แย่แก้บ่ทันครับผม <laughs> ไป บัดทีนี้สิพาไปลงกางมองได้บัดทีนี้ สามหัวพะนะ ไปบ่ท่านผู้ชม ไปดูครับผม จะพาไปกางแล้วครับผม ข้ากางมองอย่าเข้าครับผม กัดรัดไว้ครับ บ่รัดไว้ มันหาเทื่อมันออกจากละมุไป มันก็จะบ่ได้กินครับ หาเทื่อกระสังบ่มีปลา กางให้มันอ้อมก่อนครับท่านผู้ชม คันบ่กางอ้อมไว้ หาเทื่อปลามันออกจากละมุ มันสิก็บ่ได้กินเนาะครับ เพราะว่าเอากระสังมาไว้สามหน่วยหนึ่งเด้ท่านผู้ชม อันนี้มอง 2 เซน 5 ครับ กางอยู่นี่ครับผม หาเทื่อมีปลาเล็กปลาน้อยท่านผู้ชมเอ้ย พอได้แล้วแลง มาแล้วครับผม <laughs> 2 เซน 5 พะนะ แล้วล่ะ บัดทีนี้สิเอากระสังขึ้นมาเลยท่านผู้ชม นี่กระสังเอาไว้หั่นสามหน่วย สามหน่วยครับผม ไปลุ้นกันเบิ่งว่ามันสิมีบ่ เดี๋ยวมาไว้เลาะฝั่งนี่ครับผม อุ้ย หินครับผม หิน อันนี้คืออันแรกครับผม ฟดไม้ใส่หลายบ่ท่านผู้ชม <laughs> ฟดไม้ใส่เต็มเลย เอาลองเบิ่ง ได้บ่ได้ก็ลุ้นกันแหละครับผม หาเช้ากินค่ำ หาค่ำกินเช้าคือเก่าแหละท่านผู้ชม กันไว้ซื่อๆ หรอกครับ ย่านมันงวยลงไปในพุ้น เพราะว่าฝั่งหม่องนี้มันชันครับผม เอาดันไปจักหน่อยครับผม เอาอีกครับผม นี่ดึงขึ้นมาอีกแล้วอันหนึ่งแล้วครับ อันที่สองเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยมันเป็นผ้าด่างเขียวครับ เอาไม้ยัดเข้าไปในหั่น แล้วก็ไปจุ่มไว้ แต่ว่าใส่หัวอาหารปลากับฮำเอาลงไว้อยู่เด้ล่ะครับท่านผู้ชม มาที่สิเอาอันที่สามครับ มันมีอยู่สามกระสังครับผม แต่ว่ามันก็บ่หมานคือกระสังใหญ่เขาหรอกครับ กระสังใหญ่เขามันหมานครับผม นี่ ขึ้นมาแล้วครับผม เอาขึ้นมารวมกันไว้ของเก่าเนี่ยครับ ใกล้ๆ กันนี่ เอามาโฮมกันใกล้ๆ ครับผม มา ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชม สิดึงออกลองเบิ่งครับ เอาฟดไม้เป็นใส่มันเลย บ่เข้าท่าครับผม ใบไม้บ่แห้งบ่เหี่ยวขูลงไป มีแต่ว่าเสียกอีหยังของเต็มอยู่ครับผม เพราะว่าแถวนี้เขาใส่กระดุ้ง ใส่สะดุ้งแล้วเขาใส่เสียกดึงนั่นดึงนี่ถิ่มลงในน้ำคลอง มันนี่มีปลาอยู่ดอกคือท่านผู้ชม เดี๋ยวสิจกเบิ่งก่อนครับผม ลองมาอีกสองอันพร้อมกันครับ ดึงขึ้นมาไว้ ครับ เคลื่อนกล้องก่อนครับผมท่านผู้ชม เคลื่อนกล้องมาให้เบิ่งคักๆ ครับผม นี่ เอามาดึงบัดทีนี้ ขึ้นฝั่งแล้วครับ นี่กำลังจะเอาออกแล้วท่านผู้ชม เอาไม้ยัดใส่ในผ้าด่างเขียวครับ หยิบให้มันเป็นตะแก ก็เลยเอาไม้ยัดใส่หั่น ให้มันเป็นตรงครับ ให้มันเป็นถุง เอาไม้ยัดใส่ บัดนี้ก็เอาลงไปแช่ไว้ในน้ำ เอามาตรวจเบิ่งบัดนี้มันสิถืกบ่ นี่ เอาคือเก่าแล้วครับผม ง่าไม้ เอาออกคือเก่า <laughs> ง่าไม้หลาย เอาออกก่อน เอาแล้ว สิเทรวมหม่องเดียวกันเลยท่านผู้ชม เทรวมหม่องเดียวกันเลยครับ ไปมาลุ้นกันบัดท่านผู้ชม อันนี้แม่นห่ออาหารที่เอาใส่ไว้ดอกครับนี่ มาเบิ่งบัดทีนี้ มาดู มาดูครับผม มาเบิ่งพี่ท่านผู้ชม มีปลาอยู่ครับ นี่ มีอยู่ มีอยู่ครับ เดี๋ยวหน่อยหลายชมกันครับผม ว่ามันจะมีให้ชมหรือเปล่านะครับ สิแล้วแลงแล้วงายบ่น้อท่านผู้ชม มาลุ้นกันเลยครับผม พู้นครับผม อันนี้บ่แม่นกระสังแนวอื่นนะครับ กระซุ่มไก่เด้ กระซุ่มไก่หมู่น้อยๆ ครับ เอาผ้าดางหยิบเป็นตรงแล้วยัดลงไป เอาโพดไม้โพดไหนลงไปไว้ในกลางเสียวพู้นครับ หม่องน้ำใดที่มันพอเอาได้ หม่องใดมันเลิกก็บ่เอาลงครับ มันสิเอายาก นี่ มาเบิ่งบัดทีนี้ มาเบิ่งครับผม มาเบิ่งเห็นห้าตัวอยู่ครับ นั่น <laughs> ห้าตัวมานะ เอามาชมกันเลยครับผม นั่นครับ โอ้ย ได้ปลาดุกห้าตัวนำ โอ้ มีแต่ปลาดุกน้อยครับ มีปลาดุก มีแต่ปลาดุกน้อยท่านผู้ชม มีปลาดุกพอได้กินในหั่นสองตัว เอา นี่ครับผม เบิ่งแหน่ ฝีมืออีพ่อคาพาเลาะ ก็สิแล้วแต่แลงนี่แหละครับผม กับงายแหน่ ดีกว่าซื้อหมดตลอดอยู่ดอกครับผม ซื้อแหน่หาแหน่เนาะครับเนาะ เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันก็ต้องสู้ บัดทีนี้แล้วเลยเด้อท่านผู้ชม บัดนี้สิกลับบ้านเด้อบัดนี้ สิกู้เอามองแล้วเด้อนี่เด้อ กู้เอามองแล้วครับผม กู้เอามองกลับบ้าน โอ้ย มื่นขี้หินเนาะครับ ขี้หินหลายๆ อันลงน้ำนี่ใส่รองเท้าลงเลยครับ นี่ เอาอีกแล้วครับ ตกหินครับผม ตกหิน <laughs> มันเป็นหิน เอาอีกแล้วครับผม ขอโทษขออภัย เอาหินมันลื่นครับ ใส่รองเท้าลง คันบ่ใส่เกิบลงบ่ได้เลยครับท่านผู้ชม <coughs> ลงแต่น้ำได้ก็ไอ มันมีหินครับ มีหินอยู่ข้างล่าง คันเฮาบ่ลง บ่ใส่เกิบนี่มันไปเหยียบบักหอย เปียกบักหอยครับในน้ำ ตีนบาด ตีนพังมานี่ โอ้ย ลงบ่ได้อีกเลยครับ บอลลูน <coughs> เพราะว่าน้ำคู่มื้อนี่ โอ้ อันตรายครับผม ขอโทษขออภัย เอาจั่งใดก็ขอฝากคลิปช่องน้อยๆ ไว้นำกับท่านผู้ชมสู่หม่องสู่บ่อนแหน่เด้อครับเด้อ ถ้อยทีถ้อยอาศัยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ท่านผู้ชม มื้อนี้อีพ่อคาพาเลาะกับหัวเดียวกระเทียมลีบคือเก่าล่ะครับผม เอามาใส่มอง มองก็บ่ถืกแล้วครับ ได้แต่ปลากระซังแหน่ สิกลับบ้านแล้วท่านผู้ชม จั่งใดก็ขอฝากแหน่เด้อครับเด้อ ช่องน้อยๆ เล็กๆ ของอีพ่อคาพาเลาะ เอาม่วนยินไปกับลูกกับหลานกับน้องกับนุ่งเนาะครับเนาะ คนมักม่วนจวดๆ นะครับ จวดครับผม จู